เจียวไข่ต้มเข้าไป
ไม่ไปแล้วอย่างเงี้ยมันอยู่อย่างเงี้ยแหละ
เออ ถึงเวลาแล้ว
จะเข้าจะเข้ากล่องแล้ว เอ๊ะกล่องนี่นี่
หกโมงห้าสิบ
เดี๋ยวมันก็เรียกกันเองอ่ะ
โอ้โห ตรงเวลาเป๊ะฮะ แก๊งหกโมงห้าสิบ ตรงเวลาเป๊ะ
ไอเนี่ยไอเนี่ยเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอพี่พลก่อน
ไม่ไปไหนหรอก
มันตีวนแม่งอยู่นะ
มึงลองไม่จับดิลิสมึงลองเลยนั่งรออย่างนี้ดูดิมัน
เออไม่ต้องไปเรียกมันนะปล่อยมันเลย
นี่หัวหน้าแก๊งครับ หัวหน้าแก๊ง
ไม่ได้มึงยิ่งไปเรียกมัน
หัวหน้าแก๊งหกโมงห้าสิบ
เคยตัว
จะลงกับพี่ตามกันนู่นนี่นู่นนี่นู่นนี่
มันเคยตัว
เข้าเลยเข้าเลยเร็ว ไอ้เค้กหยอก เข้าบ้านเร็ว
มันฉี่กันมันไม่อะไรวะเลี้ยงก็เลี้ยงด้วยกันไม่ใช่เหรอวะ เลี้ยงรวมกันไม่ใช่เหรอ เออมันไม่ตาม
อยากเข้าก็อยากเข้าแต่ไม่อยากให้จับ
มันไม่ตามเลย
แก๊งอะไร ตั้งแต่มีเลิฟยังไม่เคยได้มองดูนก
ไหนมามันเข้าเอง
เฮ้ยเรียบร้อยดู นี่
เทพไหมล่ะ
นกเทพเป็นไง เอาดูเวลาดิ
อ่า
หกโมงห้าสิบ
อ่ะเห็นไหม
เป๊ะเลย
เป๊ะเลย
แล้วมาเรียกเขาไปด้วยนะ แล้วมาตามตัว
ตามตรงมา แต่ตัวนี้ไม่ลง
ไม่ต้องตาม
ตามรออย่างเดียวครับหกโมงห้าสิบ
หัวหน้าแก๊งแล้วนะเดี๋ยวชาเขียวอะ
ถึงตะกร้าเป๊ะเลยไหม
นี่ทำข้าวเลยครับเด็ก เด็กวิทยาปลูกข้าวครับ
โอ้โห
ทำแบบว่าเฉยๆอ่ะ
นี่นี่ หัวหน้าแก๊งขิง หัวหน้าแก๊งขิง หัวหน้าแก๊งขิง
ฟังนะ
จบ จบช็อตนี้ด้วยมาร์ติน
เหนื่อยมาก